ทายถูก ไหนใครทายถูกว่าช่อง YouTube ไหนใครพูดก่อนว่าช่อง YouTube หนูเคยดูเหรอโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเออสุดยอดแม่คู่บันน้องซ่องหอมครับนี่
เว้าช่วย
โอ้
เว้าช่วย อันแน่เด้อคันนิมนต์
เลี้ยงอูเลี้ยงเอว
เลี้ยงอูเลี้ยงเอว
โอ้ครับ
ขายแซงกับแม่แน่เด้อ ขายซอกกับแม่แน่ อันโตกี้คันมักแมง อันตีนักยา เอียงถึงมัดสัญญาข้าแม่
โอ้ตัวนั้นเขาเอิ้นไอ้
เอิญอีหยังดอกตัวนี้บ่จำบ่ได้
โอ้ครับ
แต่ว่าคันบักเม่งมันมีอยู่นั่น
ครับคันหนึ่งเม่งก็เอินที่คือลาวเนาะครับเนาะ
เออคันบักเม่ง
แม่น
เออคันหนึ่งเม่ง
กับเหล้า
คำเดียวกันกับลาว
โอ้อันเดียวกันเนาะ
อันนี้มันกันเป็นผ้ากล้วยข้าวต้ม
เป็นผ้า เกิดปลาแซง
โอ้ครับผม
ตัวนี้ปลาแซง
ปลาแซง
ครับผม
ไอ้เกิดปลายดอกไผ่
ครับ
ไอ้เกิดปลายก้อ้
โอ
เกิดสตางค์
ครับ
เขาอลอเกิดดอยเกิดตูเกิดเทียนเกิด
เกิดอะละเมียด
ครับ
มะลัวเกิดกอกช่วย
ครับ
เกิดอะละเมียด
ครับ
ดาตะเมียด
ครับผม
ดาละเมียดเนี่ยดา
ทั้งหมดนี้ผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าผมจะตีความหมายว่าทุกอย่างคือเครื่องบูชา
เออ
เครื่องคือว่าเครื่องยกอ่อย่อคู่เพื่อนเนาะ
แม่น
แมน
ครับผมแต่ว่าได้ความหมายอย่างนี้แต่ว่าพี่น้องชาวกุยหรือว่าชาวส่วยอาจจะฟังเข้าใจแต่ให้แม่กูละสื่อถึงความหมายภาษาเก่าอันนี้เด็กน้อยรุ่นใหม่เพิ่นฟังอยู่บ่ครับเพิ่นเว้าบ่
บ่ฮู้พ่อโต
บ่เด็กน้อยรุ่นนี้นี่บ่ฮู้
บ่
บ่ฮู้ภาษากุยแล้ว
เฮ้อบ่ฮู้
บ่
แต่ผู้ฟังออกก็ฟังออกผู้ฟังบ่ออกก็บ่ฮู้เลย
บ่ครับ
ฟังออกซื่อๆแต่บ่เว้า
ครับผมเอ๊ะเราบ้านสองห้องนี่ใกล้ๆบ้านน้องบ้านอันนี้เนาะบ้านน้องไผ่ว่าหันมาเกาเล่าวใด
บ้านน้องไผ่เล่าว
บ้านน้องมานั่นช่วย
ช่วยบ้านน้องมาบ้านกะปิบ้านน้องผือช่วย้
โอ บ้านสองห้องนี่ลาวก็ส่วยบ่ครับคนอยู่ในกันบ่หรือว่าส่วยหลายกว่า
บ่แต่ที่จริงก็มีแต่ส่วยล่ะ
โอ้มีแต่ส่วย
รุ่นเด็กน้อยจัง เพิ่นเว้าลาว
มีแต่เหล้าหมด
ครับโอ้บ่ได้สอนกันหรือว่าเพิ่นบ่อยากเว้าหรือว่าเพิ่นอาย
วันนี้ว่าแม่นดอกคันเอาผัวทั้งเล่ามากก็เว้าแต่เล่ากับลูก
โอ
วันนี้ก็ลืมหัดช่วย
้ ครับ
บัดนี้คนไทยก็เว้าแต่ไทยกับลูก
เออ
โอ้ก็เลย
ก็ช่วยกันเลยก็ลืมไป
วัฒนธรรมมันก็เลยแบบว่าบ่มันเกินไปเนาะ
แม่
มันเกินไป
แต่จริงๆว่าส่วยมันก็คือมีเสน่ห์กันนะครับความเป็นโบราณเนาะวิถีเก่า
แมน
แบบ
แต่ว่าผู้เฒ่าเว้ากันนี่เขามีแต่ส่วย
โอ้
ทำผู้เฒ่าเว้ากันช่วยหมด
ครับผมผู้เฒ่าว่ากันรุ่นนี้แหล้วเนาะ
รุ่นนี้ช่วย
จ้า
รุ่น40กว่านี่เว้าได้บ่รุ่นอายุ 40กว่านี่
นี่ก็เว้าได้รุ่นนี้นี่
โอ้
รุ่นนี้เว้าบ่ได้
เออ
รุ่นนี้เว้าบ่ได้เลยช่วย
โอ้รุ่นนั้นเว้าบ่ได้เลยรุ่นนี้สิเอาเมื่อนำแล้วนี่มาเพื่อเบิ่ง
แต่ฟังออก ฟังออก
รุ่นนี้บ่ฮู้
ถ่ายคลิปอยู่นี่
แต่ฟังออกอยู่แต่เว้าบ่เป็น
โอ้ครับโอ้ฟังออกบ่เป็น เนาะ
ฟังออกเว้าบ่เป็นเลย
อืมครับแต่เพิ่นเนี่ยกับวัฒนธรรมที่เปลี่ยนไปนะครับ จักปีแหละคุณยายครับที่ว่ามันเริ่มว่าแบบว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่โอ้เป็นแล้วผ่านมาประมาณ
อุ้ยแม่ไอ้แม่อายุเท่าไดแม่
จำได้บ่ 30 ปีแล้วมั้งเพิ่นว่าเพิ่น27
27
โอ้30 ปี ครับไปอยู่ในเมืองไปเรียนหนังสือเนาะมันนี่ก็บ่ได้ค่อยได้อยู่บ้านก็เลยเปลี่ยนคำภาษา
เปลี่ยนภาษาเลย
ครับครับไปอยู่เปลี่ยนภาษา ครับโอ้ครับ มีแต่รุ่นเก่าๆ
ก็ไปโรงเรียนเขาก็เว้าแต่ภาษาไทยเนาะก็มันสิบ่ฮู้นะ
แต่ว่าผมว่าชาวกุ้ยชาวนี่เพิ่นอยู่ง่ายเด้อยู่แบบวิถีเก่าๆตามที่ผมเห็นมาอยู่แถวห้วยทับทันก็เป็นจังซี่
แมนแมน แมน เออ เออ
บ้านเรือนเพิ่นก็เฮ็ดคือเก่าเด้เพิ่นบ่ค่อยได้แบบว่าปรับอิหยังหลายเด้นี่เห็นบ่ตัวนี้เด้อเพิ่นบ่อยากเปลี่ยนแปลงนะครัวกับเพิ่นก็ครัวแบบเก่าๆ
เออ แมน
แม่น ก็เป็นเพื่อนมีบันไดขึ้นแล้วก็มี
นั่นล่ะนั่นล่ะผมมักความเป็นโบราณแบบนี้นะครับนี่คือวิถีของศรีสะเกษโบราณแท้เลยครับ
คอกงัวอยู่ทางตารางน่ะ โบราณ
ครับนี่ครับอ่ะผมก็มาถ่ายทอดเรื่องเล่าให้พี่น้องไทยศรีสะเกษหรือว่าทั่วโลกเนาะได้เบิ่งหม่องนี้เนาะได้เห็นวัฒนธรรมบ้านสองห้องเฮานะครับมันนับมือแต่สิหายากบ่แบบนี้มันก็ค่อนๆนะครับค่อนๆว่าแถวท่านมันก็จุ่มอยู่นี่เด้
โอ้ยหายากเด้อเดือทุกผ่อนดุ ฮะ
จุ่มอยู่แถวนี้แหละครับ ซุ่มโพธิ์ศรีต่อเขตอุทุมพรน้อยนึง ไปที่ตะวันออกแถวตำบลอีลำก็บ่ค่อยมีเลยครับตำบลอีลำตำบลโพชัยตำบลลังแรงบ่มีแล้ว
บอก บอก
ครับผมบ่มีแล้ว
เอาเขาคือเขา ปล่อยปลาละ
บ่เห็นบ่มีแล้วผมบ่มีครับ
วัน อันนี้มันนำห้อยพ่อห้อยแม่ได้นี่
ครับ ครับครับครับตัวนี้เหลืออยู่เท่านี้ล่ะเหลืออยู่ในจุ่มๆนี่ล่ะจุ่มเอาโพธิ์ศรีอุทุมพรนี่ครับน้อยนึงนี่
โอ้ยจุ่มบ้านสองห้องก็เลี้ยงจักคนหนึ่งสองสามสี่หลัง
โอ้ครับ
อยู่บ้านนี้
ครับ
เออ
ครับ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ลูกสาวผู้ใดนี่ผมขอเมื่อเดือนนี้
เอาไปเลยร้านคุณไง
<laughs> ร้านหรือไง
มา
ครับครับขอบคุณครับคุณแม่ครูครับผมครับผมครับทำนี่คือความรู้นะครับจากแม่ครูที่บ้านสองห้องนะครับได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเชื่อนะครับของพี่น้อง บ้านสองห้องนะครับ